ขั้นตอนการใช้บริการปรึกษาแนะนำออนไลน์ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม การสมัครสมาชิก iIndustry 1. เข้าเว็บไซต์ iindustry.go.th 2. คลิกเลือกเมนูสมัครสมาชิก 3. กรอกข้อมูลเพื่อยืนยันข้อมูลการสมัครสมาชิก กดยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข กดยืนยันการสมัครสมาชิก การบันทึกข้อมูลในระบบ dprom.go.th 1. เข้าเว็บไซต์ dprom.go.th 2. คลิกเลือกเมนูเข้าสู่ระบบ 3. ใส่หมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก รหัสผ่าน คลิก ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ และกดปุ่ม เข้าสู่ระบบ ใช้ Username และ Password เดียวกับที่ใช้ในการล็อกอิน iIndustry 4. คลิกเลือกเมนูจัดการข้อมูลผู้ใช้งาน คลิกเลือกข้อมูลสมาชิก กรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์ม A01 B01 และ B02 แบบฟอร์ม A01 ข้อมูลสมาชิก หากข้อมูลในแบบฟอร์ม A01 ไม่ถูกต้องท่านสามารถแก้ไขได้ที่ iindustry.go.th แบบฟอร์ม B01 ข้อมูลสำหรับติดต่อประสานงาน ประกอบด้วย 1. Profile Detail 2. ที่อยู่ 3. เบอร์ติดต่อ 4. อีเมล การบันทึกข้อมูลจะสมบูรณ์เมื่อปรากฏแถบสีเขียว แบบฟอร์ม B02 ข้อมูลสำหรับการรับบริการโครงการ ประกอบด้วย 1. อาชีพ 2. ข้อมูลสถานภาพรายได้ต่อเดือน 3. ด้านความสนใจ การบันทึกข้อมูลจะสมบูรณ์เมื่อปรากฏแถบสีเขียว 5. คลิกเลือกเมนูจัดการข้อมูลผู้ใช้งาน คลิกเลือกข้อมูลการประกอบการ กรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์ม E01 และ D01 แบบฟอร์ม E01 ข้อมูลสถานประกอบการ คลิกปุ่ม เพิ่มข้อมูล เพื่อเพิ่มข้อมูล ประกอบด้วย ประเภทสถานประกอบการ ชื่อองค์กร เลขนิติบุคคล ทะเบียนพาณิชย์ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร ประเภทธุรกิจ ที่อยู่ปัจจุบันสถานประกอบการ เบอร์ติดต่ออีเมล เว็บไซต์ สถานะแสดงผลคลิกเลือก แสดงผล แบบฟอร์ม D01 ข้อมูลบุคคลที่มีองค์กร คลิกปุ่ม เพิ่มข้อมูล เพื่อเพิ่มข้อมูล ประกอบด้วย 1. สถานประกอบการ 2. ความเป็นเจ้าของกิจการ 3. ความเป็นผู้บริหาร 4. ตำแหน่งงาน 5. หน่วยงานภายในระดับกอง สำนัก คณะ ฝ่าย 6. หน่วยงานภายในระดับกลุ่ม สาขา แขนง แผนก 7. เงินเดือนหรือค่าจ้าง 8. ภาคธุรกิจ 9. ลักษณะธุรกิจ 10. สาขาอุตสาหกรรม 11. รายละเอียดเกี่ยวกับธุรกิจ 12. สถานะแสดงผลคลิกเลือก แสดงผล การขอใช้บริการปรึกษาแนะนำออนไลน์ 1. คลิกเลือกเมนู บริการดีพร้อม คลิกเลือกผู้เชี่ยวชาญดีพร้อม คลิกเลือกปรึกษาแนะนำออนไลน์ 2. เลือกด้านที่ต้องการขอรับคำปรึกษาหรือเลือกผู้เชี่ยวชาญที่ต้องการ 3. คลิกปุ่มจองนัดหมาย 4. คลิกปุ่มจองที่ปรึกษา 5. กรอกข้อมูลรายละเอียดการจองที่ปรึกษา เลือกวันและเวลาที่นัดหมาย ประเภทสถานประกอบการ ประเภทธุรกิจ ด้านที่เกี่ยวข้องกับคำปรึกษาแนะนำ รายละเอียดเรื่องที่ขอรับคำปรึกษา กรอกอีเมล กด Submit การตรวจสอบสถานะและการใช้บริการปรึกษาแนะนำออนไลน์ คลิกเลือกเมนู บริการดีพร้อม คลิกเลือกผู้เชี่ยวชาญดีพร้อม คลิกเลือกนัดหมายของฉัน สถานะการนัดหมาย 1. สถานะรออนุมัติ รอผู้เชี่ยวชาญพิจารณาอนุมัติคำขอเข้ารับบริการปรึกษาแนะนำออนไลน์ 2. สถานะอนุมัติ ผู้เชี่ยวชาญอนุมัติคำขอเข้ารับบริการปรึกษาแนะนำออนไลน์ในวันและเวลาดังกล่าว 3. สถานะไม่อนุมัติ ผู้เชี่ยวชาญไม่อนุมัติคำขอเข้ารับบริการปรึกษาแนะนำออนไลน์ในวันและเวลาดังกล่าว ท่านจะได้รับอีเมลตอบกลับเมื่อผู้เชี่ยวชาญพิจารณาคำขอของท่านแล้ว เมื่อท่านได้รับอนุมัติการขอใช้บริการปรึกษาแนะนำออนไลน์ 1. สถานะคำขอใช้บริการจะเปลี่ยนเป็นอนุมัติ 2. ลิงก์ในการเข้าใช้บริการปรึกษาแนะนำออนไลน์จะปรากฏในช่อง Consult Meeting ท่านสามารถใช้บริการปรึกษาแนะนำออนไลน์ได้ โดยคลิกที่ปุ่ม เข้าห้อง meeting หรือรับลิงก์ในการรับบริการได้ที่อีเมลที่ท่านได้แจ้งไว้ การประเมินความพึงพอใจหลังการเข้ารับบริการ คลิกเลือกเมนูบริการดีพร้อม คลิกเลือกผู้เชี่ยวชาญดีพร้อม คลิกเลือกแบบประเมิน คลิกปุ่มเรตติ้ง4ด้าน เพื่อประเมินความพึงพอใจ เมื่อท่านประเมินความพึงพอใจแล้วสถานะของการประเมินจะเปลี่ยนเป็นประเมินสำเร็จ หากท่านไม่ทำการประเมินความพึงพอใจ ในการบริการท่านจะไม่สามารถใช้บริการในครั้งต่อไปได้ สอบถามเพิ่มเติม กองพัฒนาขีดความสามารถธุรกิจอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม 024306869 ต่อ 1257 หรือ Facebook ไทย SP